สวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนเมื่อสมุทรจุฬาลงกรณ์มาพดลมพภอกันเนาะสมใจอีกแล้ววันนี้น้องใจจะพาตบสมเดินทางไปเซปูนและก็จะถ่ายคลิปน้องใบกับไปอ้วนซื้อของจักรเสือยังแน่แต่น้องใจจะไปนำนาะท่านชมขีดมันม้วนยื่นกะเมื่อเมื่อแบบยื่นกะฝนตกเแต่ตบสมเลยตอนนี้ก็เริ่มแดดแหละฝนตกมีละสองมือฝนตก อาตอมชมพร้อมหน่อยแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยไปเดี๋ยวเดี๋ยวกไปปะเดี๋ยวไป,ไป,ไป เมยได้เนาะเมยขับรถี้เนาะื่ย

Kalau <laughs> ada kalau ada Nak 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 si si ni kami Lên đó, không? Mà. Lên này lên thôi bên nó thấp rồi nhưng nó quá lên bên lại con bay xì nó thôi lên bên xì nó ngon. ม,มับไปเถอะอุ้ยอุ้ยโลโลเลยเลยจะมันเปลี่ยนเราไได้ไปตลาดซื้อซองซองอัามันกับหอ,หอดตลาดทดียวๆหอเชปอนเลย <c oughs> แบบมีรถนะคันม้วนเนาะ <c oughs> ขี่รถนี่ก็ม้วนแท้เนาะขี่รถนี่ค็ม้วนเลย ขี่รถนะมันแบบยินผัดลมผัดนะออกแต่ตลาดเซโปนไปทีเรียร้อยจบตอนนี้ก็ดกำลังจะเมื่อ,อยเย็นแหงลยขี่รถนีก็เย็นกันนะมื่อเนี้ยขี่รถก็เย็นกันนะเนี่ยฝนเริ่มจะตกแล้วพี่น้องเอ้ย รนบเกลื่อนสัสดีทวิดี่เอาากฝากฝากซื้อนี่นะกล้อง ดิฉันอยีใจระไท้ขนมนะดิใจดีใจนอย่่ไจ้ยยขนมนางใบซื้อฝากให้เฮ้ยเพื่อนเพี่ขอบใจนางใบคีวขอบใจนางใบขอบใจนางใบซื้อขนมให้ซื้อขนมให้ไปตัดผมให้ แม่แมุ่ละันณลคดเป็นก็ดีใจแล้วได้ก็นมนะไปเบิ่งขาทางลุ่น่าน่าเฮ้ยสบายดีสบายดีลูกสาวสาวคุณดวยกินให้กนอันนึง แปรกันทุกทุกคนแปงจะินไปอย่างไปอันนล้มักขนมแล้วไปอีก้วไปอีกแล้วปอกล้อีล้วปอกลวอีกแไปอีกแานวใปก้ไปอีกล้ปอกล้ปอกแล้อลกแลไปอีกแปอีวปอกแล้อกอลกอไปก้ปี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งกดสกายทางช่องคูรินชานี่ผมน้องใจไปกับม้วนนะบางซีเทเบลอีกครั้งเพราะน้องใจอยากไปอยากไปนะอยากไปเชฟโฟนพี่น้องผู้อ่ะว่าพราะเพรยังเพราะมันม้วนขี่รถนะล่าคุณมเลยแบบช็อกอันนั้นอันพรมเอาแบบนี่เลยผมเอาแหละมันมันนั้นนะแบบมันเย็นแต่เบิังทีดำมาเลยแบบมันถืออันนั้นนะลมพัดมาเวลามันยังติดในพรมนะคุณชม อาจารย์ยอมเถอะคลิปนี้นำใจกับคอลาไปก่อนนะขอหยานมือทั้งเดียวกับด,ด้วยสวัสดีบ๊ายบาย